ทายนิสัยจาก Morning Habit สมมุติว่าหายตัวได้ คุณจะโผล่ไปที่ไหน
ไปญี่ปุ่นไปเมืองอะไรไปเมืองอะไรหนึ่งสองสาม
โตเกียวโตเกียว ไปคนละเมืองพี่ตอบผิดจะข้อละ 5,000 บาท
โอ้ค่าน้ำ1,000 บาทเลยเหรอเกิดมาตอนนี้พี่ร้องอูแวะกี่คำ
มันก็อูแออูแอ
พี่ออกมาพี่ไม่ร้องคำว่าอูแวะขอโทษด้วย
ร้องคำว่าอะไร
อูหุยอูหุย ไม่ใช่ นี่ สุดยอดเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งโนหนึ่งโนหนึ่ง โนหนึ่งเลย
ปลอมอ่ะ
อ่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พราวด้วยนะคะ
จ้ะ
ทุกคนวันนี้มันจะเป็น vlog แบบ คือไม่มีอะไรจะลงช่องก็เลยต้องหาทำ
ไปเล่าให้เขาฟังทำไมเออเอาเล่าให้ฟังอีกแล้วไงต่อ
เข้าใจบ้านแล้วก็คือเมื่อกี้กว่าจะได้ถ่าย
อ่า
กล้องเจ๊งเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ
ไม่ได้ไหว้เจ้าที่
ไม่ได้ไหว้เจ้าที่สาธุ
อ่า
กด subscribe กันด้วย
อ่า
จะเริ่มแล้ววันนี้จะเป็นแบบว่าคลิปทายใจแล้วกันเนาะ
ทายใจ
ก็ไม่ได้เตรียมคอนเทนต์อะไรกันมา
อ่า
เราก็เลย search นะคะ Google คลิปทายใจมีอะไรบ้างนะก็หามาได้ประมาณหนึ่งคอนเทนต์ว่าโอ้ยเมื่อกี้หัว
อ่า อืม อ่าอ่า
ยุ่งนิดนึงนะคะ อันนี้เซรั่มผมเกิดใหม่เข้าได้นะทุก
คนถ้าใครแบบว่ามีปัญหาผมร่วงนะคะ
อืม
ผมไม่แข็งแรง <laughs> แล้วก็เริ่มมีผมงอกปั๊บซื้อเซรั่มไข่ได้ อันนี้ยืนยันว่าผมเกิดใหม่ขึ้นจริงนี่ดู tie-in เลยนะคะ เดี๋ยวสั่งซื้อได้ที่ description ด้านล่างนะคะทำไมพี่ต้องทำหน้างงด้วย
งงอะไรอีกอ่ะ
เด็กขายของไม่ได้หรอ
เออตามสบายเลยก็นี่ก็นั่งก็ฟังรออยู่เนี่ยอาจจะคิดทายใจเอาว่ามา
ชอบไม่ให้ความร่วมมือ
เอาไม่รู้มึงยังไงอีกอ่ะ อ่า
เขาจะถ่ายคลิปนะกว่าจะให้มามันขี้เกียจทำนู่นนั่นนี่คือข้ออ้างเยอะบางทีพักก็เบื่อเข้าใจปะ
อ่า อ่า อ่า
ต้องมานั่งคอยแบบพี่ถ่ายคลิปด้วยกันหน่อยพี่ทำ YouTube มั่งพี่
อ่าอ่า อ่า
บางทีมันเหนื่อยอ่ะเข้าใจปะคนที่แบบคอยพุชคอยผลักดันอ่ะ
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าจะทายใจยัง
อารมณ์ไม่ดีอ่ะ
อ่าทายใจกันนะ
สูดหายใจลึกๆ
อ่า อ่า
เฮ้ย
เอาสิทายใจมา ทายใจ
เข้าใจพอป่ะทุกคนเมื่อวานก็เหมือนกันตอนนั่งไลฟ์นี่ขอบ่นกันเลยนะ
เออเออเออ เออเออบ่นนะ
ตอนนั่งไลฟ์ก็บอกเมื่อไหร่วันไหนหนูจะนั่งอยู่ว่างๆแบบไม่ทำอะไรเลยบ้าง
อ่า เออ เออ
ใช่เรานั่งว่างๆแบบไม่ทำอะไรเป็นไปไม่ได้ทุกคนคนมันต้องทำงานทำการเนาะอยู่ๆจะให้มาขอตังค์พี่ใช้ทุกวันมันก็ไม่เป็นไปไม่ได้ต้องมีงานมีการทำ
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า อ่าทายใจได้ยัง
สั่งซื้อได้นะคะครีมกับเซรั่ม
เออ อ่าสั่งซื้อด้วยอ่ะ
นะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่
อ่ะกดตะกร้าเลย
<laughs> พี่ขายได้ยังอะลองขายดิ
อะไรอีกอ่ะ
เซรั่มกับครีมองุ่นอะ
ซื้อเถอะไป
สรรพคุณคืออะไร
อ่าเอาจุดด่างดำไงช่วยจุดด่างดำไม่ให้มีไงรอยสิวรอยด่างดำกดซื้อไปเลยกดตะกร้าที่ตรงนี้เออกดตะกร้าเป็น TikTok ไปด้วยอ่ะ
ตอนนี้พอจะให้โปรนะจะให้โปรคนที่กดซื้อเซรั่มเพราะว่า
อ่า
ตอนนี้ครีมองุ่นของเราใกล้ขายหมดแล้ว แต่ว่าเซรั่มยังพอมีสต็อกอยู่นะคะ ก็เลย
จะให้โปรเซรั่มเป็นพิเศษเหลือราคา
อืม
499 บาทจาก 990 คุณเป็นคนรักแบบไหนทายนิสัยจาก Morning Habit นะคะ
อ่า มา
ขอบคุณคอนเทนต์นี้จาก The Standard ด้วยมาเริ่ม
ครับผม
ทุกคนมาเล่น quiz นี้กันทายนิสัยสนุกๆที่ออกแบบมาเพื่อเช็คหากว่าคุณมีแฟนคุณจะเป็นคนรักแบบไหนนะคะ ซึ่ง
จะสามารถทายนิสัยผ่าน Morning Habits ในชีวิตประจำวันนะคะ วิธีการทำก็คือง่ายมาก แค่อ่านโจทย์และ list คำตอบไว้ในใจของตัวเองเอาไว้จนครบทุกข้อ
อืม
จากนั้นไปดูเฉลยผลลัพธ์กันได้เลยว่าคุณจะเป็นคนรักนิสัยแบบไหนแล้วจะตรงหรือเปล่า
อืม อ่า
คนที่เลือกข้อ A จะได้ 3 คะแนน ข้อ B ได้
อ่า
2 คะแนน ข้อ C ได้ 1 คะแนน
อ่า
ทั้งหมดจะมีคะแนนเต็มคือ 15 คะแนน
ครับผมเอาไป20เลยสำหรับพี่
1 หลังจากลืมตาตื่นนอนตอนเช้า สิ่งแรกที่คุณทำคืออะไร
อืม
ข้อ A หยิบมือถือมาเล่น
อืม
ข้อ B ดื่มน้ำสะอาด 1 แก้ว
อืม
ข้อ C นอนต่อ ตอบอะไร
ดื่มน้ำสะอาดหนึ่งแก้ว
ส่วนของพาวจะเป็นคนที่ข้อ A คือหยิบมือถือมาเล่นเพราะว่าเช็คสินค้าสต็อกสินค้าว่าจัดส่งครบหรือยังวันนี้มีคนแบบสั่งเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โอเค อืม
ก็คอยดูหรือว่าใครมีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่า
อ่า
ส่วนของพี่คือเป็นคนหยิบน้ำมากิน
ดื่มน้ำมากินอย่างแรก หิว
ไม่เคยเห็นเลย
หิวน้ำไง ก็พี่ตื่นก่อนหนูอยู่แล้ว
จริงเหรอ
เออ
ปกติตื่นกี่โมง
เออพี่ตื่นก่อนหนูอยู่แล้ว10 โมงพี่ก็ตื่นแล้ว
จริงเหรอ
อืมตอนแรกหนูได้3 คะแนนพี่ได้2 คะแนน
ถือไว้นะทดไว้นะ
2 คะแนน
3 คะแนน ข้อที่
จ้ะ
2 เมนูอาหารเช้าที่คุณชอบมากที่สุดคือ
อืมอืม
ข้อ A ชุด breakfast เก๋ๆ
อืม
ข้อ B กับข้าวฝีมือแม่
อืม
ข้อ C อาหารสำเร็จรูป เด็กตอบข้อ C
ทำไม
มันง่าย
พี่ก็สี่เหมือนกัน สั่งแกร็บ
<laughs> สั่งแก๊ป
สั่งแกร็บเออ
นะคะให้ของมาส่งบ้านเราไม่เคยมีใครทำอาหารเลย
อ่า ถูกเพราะว่าพราวฟ้าเป็นแม่บ้านที่เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทย
ทำไมอ่ะ เพราะอะไร
เอาสั่งแกร็บไง แกร็บนี่ได้เงินจากเราในปีปีหนึ่งเนี่ยเป็นหลายแสนนะ
เด็กได้เป็นน่าจะเป็นแก๊ปพรีเมียมอ่ะ
เออหลายแสนหลายแสน
ข้อต่อไป สมมุติว่าหายตัวได้ คุณจะโผล่ไปที่ไหนในเช้าของวันพรุ่งนี้
อืม
ข้อ A ญี่ปุ่น ข้อ B เชียงใหม่ ข้อ C บ้านเพื่อน
ข้อ A ไปญี่ปุ่น
สมมุติว่าหายตัวได้คุณจะโผล่ไปที่ไหน
อ่า
ในเช้าของวันพรุ่งนี้ ก็ต้องเลือก A ไหม
ญี่ปุ่น
A
เออพี่ไปญี่ปุ่นอยู่แล้ว
ไปกับใครอะ
ไปกับหนูก็ได้อะไปกับหนู <laughs> ออกไปคนเดียวไม่ได้อีก <laughs> ไปกับหนู เราขาดกันไม่ได้หรอก
เออเด็กก็ตอบข้อ
อ่า
A เหมือนกัน
ไปญี่ปุ่นไปเมืองอะไรไปเมืองอะไรไปเมืองอะไร
ข้อ A ให้ตอบพร้อมกัน
ไปเมืองอะไรหนึ่งสองสาม
โตเกียวโตเกียวโตเกียว ไปคนละเมือง
เราไปที่เซโกะแล้วให้กลับมาโตเกียว ให้ได้สองเมือง
ไปทำอะไรนิเซโกะ
ไปดูบรรยากาศไปดูหิมะ
ไปกับใครนิเซโกะ
เอ้ยจะไปกันหนูสิไปกันหนูสิ
แต่เด็กไปโตเกียวนะ
เราไปที่เซโกะก่อนแล้วก็กลับมาโตเกียวได้สองที่พอดีไม่ต้องทะเลาะกันเออ
ข้อ 4 แนวเพลงที่ชอบเปิดฟังบ่อยๆ
อ่า
ข้อ A Soul and Funk
อืม
ข้อ B K-pop
อ่า
K-pop คือ Korea
อ่า
เพลงเกาหลีใช่ไหมข้อ C เพลงไทยยอดนิยม Soul and Funk คืออะไรวะพี่
ก็แบบพี่บูรินอ่ะ
จริงเหรอ
อ่า
จืดดดจืดดด
อ่า
ดอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรเงี้ยโซนฟังจังหวะแบบนั้น พี่เลือกข้อสี่เพลงไทยยอดนิยม
น่าจะข้อ C เหมือนกัน
อ่า
เพิ่ม1คะแนน
พอฟังเคป๊อปก็ฟังไม่รู้เรื่อง
<laughs> เพิ่ม1 คะแนน
อ่า
K-pop ชอบเป็นบางวง Blackpink New Jeans
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย Monster
อ่า
ข้อ 5 การเลือกชมภาพยนตร์สักเรื่องคุณเลือกจากอะไรข้อ A นักแสดงคนโปรดข้อ B ผู้กำกับมือรางวัลข้อ C เพื่อนแนะนำ
อ่าของพี่อ่ะ เพื่อนแนะนำตัวใหญ่แม่งบ้งหมดเลย
เลือกจากนักแสดงค่ะ
เออพี่นักแสดงเหมือนกันผู้กำกับพี่ไม่รู้จัก
ทำไมต้องลอก
อ้าวพี่ไม่รู้จักผู้กำกับเพื่อนแนะนำที่แต่ละเรื่องนี่โอ้โหบ้งมาก
อย่างเช่น
ไอ้เรื่องฉลามล่าสุดเนี่ยเครียดเลย
มันก็แก้เครียดดีมันก็ดูเพลินๆไง
โอ้มันก็ เออไป ฉลามหรือดูไก่ทองก็ไม่รู้มีลงไปใต้น้ำด้วย
ตายยากเหลือเกิน
<laughs> เออ
อ่ะ
อ่ะ
ก็คือเลือกจากนักแสดงนำ
นักแสดงนำนักแสดงนำ
นะนักแสดงนำที่ชอบคือใคร
ชอบหลายคนเลย The Rock ก็ชอบแบรดพิตต์ก็ชอบ
แบรดพิตต์แสดงเรื่องอะไร
ทอมครูซก็ชอบคือถ้าเป็นหน้าตาคนเนี้ยไม่ต้องดูเลยว่าเรื่องอะไรเออหนังสนุกแน่นอน
แบรด หนังมันสนุกแน่นอนนะ แต่เด็กไม่ค่อยทำไมถึงไม่นึกถึงแบบดาราฮอลลีวูดเลยวะไปนึกถึงแบบฝั่งเกาหลีดูซีรีส์มากกว่า
อ่าแต่ไม่ได้ดูเหมือนแบบมิชัยบัญชาสมบัติเมธานีพวกนี้ไม่ได้คิดไม่นะไม่นะอ่า
ไม่ จะไม่ค่อยชอบจำชื่อคนเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าเห็นหน้าถ้าใช่แล้วก็คือต้องดูเรื่องเนี้ย
อืม อืม
โอเคของเด็กได้ 11
เราอยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยนี่
กลุ่มเดียวกัน
อ่า
อ่ะเดี๋ยวจะอ่านทั้ง3อันก่อนนะ
ครับผม
ก็คือคนที่ได้คะแนน4 ถึง 6จะเป็นคนอะไรพี่อ่านสิ
คุณเป็นแฟนที่อารมณ์ดีเข้าหาง่ายอยู่ด้วยแล้วไม่เครียดคุณไม่ชอบถูกหึงหรือทำตัวงี่เง่าใส่คุณอยากได้แฟนที่เข้ากับเพื่อนของคุณได้ดีอ่าคือจะมีแฟนแบบประเภทที่ถ้ารักฉันต้องรักเพื่อนฉันด้วย
อย่างเช่นใคร
อืม ไม่ใช่ใครคืออะไร
มีปะเพื่อนเรามีปะ
แต่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้อ้าวเราก็ส่วนใหญ่คนที่แบบเขามีเพื่อนเขาอยากให้แฟนเข้ากับเพื่อนให้ได้ ถูกปะล่ะ
Love me love my dog เนี่ย บอก
Love me love my dog love me love my friend นะครับก็ไปไม่
แต่พอดีเสี่ยโบ๊ทไม่ค่อยมีแฟนเอ้ย
ค่อยมีเพื่อน
ไม่ค่อยมีเพื่อน
<laughs> ไม่มีเพื่อน
เสี่ยโบ๊ทไม่ค่อยมีเพื่อน
เพื่อนเพื่อนน้อย
ก็เลยแบบเออก็ถูกนะที่ไม่ได้ข้อนี้ใช่ปะ
ครับผม ใช่ต่อไปคนที่ได้คะแนน7ถึง11คะแนนคุณเป็นแฟนที่ให้ความสำคัญกับแฟนมากๆต่อให้ยุ่งขนาดไหนยุ่งแค่ไหนก็หาเวลาไปเจอกันได้ถ้ารักใครแล้วคิดไกลถึงเรื่องแต่งงานคุณจะไม่ลืมวันเกิดวันครบรอบของแฟนเป็นเด็ดขาด
ถามซิเด็กเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
9 มกราคม
ปีพศอะไร
2535
นักกษัตริย์ของเด็กคืออะไร
ชวดฉลูขานเถาะมาลงมาเสงมาเมียมาแม่มาลง นักสัตว์อะไรล่ะ
ตอบ นักษัตริย์อะไรทำไมไม่รู้
ทำไมต้องไม่รู้เลยล่ะต้องรู้สิ
ก็รู้สิตอบสิ
รู้สิต้องคิดก่อนสิ
เร็วเร็วเร็ว
ถ้าตอบถามปุ๊บตอบปั๊บบ้าหรือเปล่า
ตอบ 5 4 3 2 1
ปีม้าไม่ใช่เพราะปีม้าเป็นปีของเบส
อ่า
ถูกไหม
ฮะ คิดนานอ่ะ
ปีอะไร
ข้อนี้ผิดแล้วป่ะเนี่ย
ปีงู
ผิด
ปีงูก็ไม่ใช่ไงปีงูก็ไม่ใช่ไง ปีงูก็ไม่ใช่ไงปีงูก็ไม่ใช่ไง
ให้โอกาสตอบอีกครั้งสุดท้ายนะ
ปีงูก็ไม่ใช่ไง ปีแพะ อะไรอ่ะเอามาตอบถูกกันเก่งเลยเก่งเลย
ทำไมไม่ตอบปีแพ้ตั้งนานแล้วอะ
อ้าวถ้าตอบถูกเลยมันก็ไม่ได้คอนเทนต์
แต่จริงๆรู้หรือว่าไม่
รู้โถปีแพะแบะแบะ ปีแพะ
ถูกต้อง เด็กเกิดวันอะไรจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะ
จากเรื่องสุดท้ายที่ดี
ฮะเกิดวันอะไร
วันอังคาร
เกิด
วันอังคารไม่ใช่อยู่แล้ววันอังคารมันเกิดของแม่พี่ <laughs> ถูกไหมอังคารมันเกิดของแม่พี่วันอังคารแม่พี่ไม่ใช่
ใช่ วันอะไร
วันพุธ
วันพุธตอนไหน
กลางคืน
ถูกต้อง
โดฉันรู้อยู่แล้ว
เก่งมาก
กูรอดตัวไปกู
แล้ววันครบรอบล่ะ
ครบรอบอะไร
ครบรอบ
ครบรอบอะไร
ครบรอบที่พี่ขอเด็กเป็นแฟนอะ
เอาครบรอบขอเด็กเป็นแฟน9 ธันวาคม
แล้ว
อ้าว
วันมั่นล่ะ
วันมั่น อันนี้ลืมจริงนะ
วันมั่นอะไร
วันมั่นอะไรวะที่7วันนั้นไม่ใช่
ถ้าพี่ตอบผิดจะข้อละ 5,000 บาท
เอา5,000,000 บาทเลยเหรอวันมั่นวันอะไร
ถ้าเด็กตอบถูกพี่เสีย 5,000 บาทนะ
ตอบสิที่ไหนวะ
เสีย 5,000 โอนเลยวันที่22 ธันวา
นี่ ใช่ก็ใกล้ๆคริสต์มาสอ่ะพี่จำได้ไง ใกล้ๆคริสต์มาสไง
25,000 นะ
5,000นะ5,000 5,000
5,000 แล้ววันแต่งงานวันที่เท่าไหร่
29 มกรา
ถูกต้อง
จบยัง
จบ
ของพี่อ่ะเกิดวันนี้อะไร
เกิดวันที่9 ตุลา
ปีอะไร
2530
ปีนักษัตร
กระต่าย
ปีกระต่าย เกิดมาตอนนี้พี่ร้องอูแวะกี่คำ อ่ะหนูต้องรู้นะหนูเป็นแฟนพี่อ่ะหนูเป็นเมียพี่หนูต้องรู้นะเอาไปเป็นเรื่องใหญ่นะ
อูแวะพูดแค่สองคำมันแค่อุกับแวะ
เออ เหรอหนูแค่รู้ได้ไง
อ้าวใครจะไม่พูดอยู่ดีๆมันจะบอกอูแวะอูแวะอูแวะอย่างนี้เหรอ มันก็อูแวะอูแวะ
พี่ออกมาพี่ไม่ร้องคำว่าอูแวขอโทษด้วย
แล้วเขาว่าอะไร
อู้หุยอู้หุย
ไม่มี
เราไม่ได้
ต้องมีใครยืนยัน
ไปถามแม่พี่ได้
ออกมาพี่ร้องจริงๆเรื่องจริงเรื่องจริงไม่มีคลิปเป็นหลักฐานเรื่องจริงเรื่องจริงออกมาพี่ร้องเขาอุ้ยอุ้ย อูแหวอูแหว อันนี้5,000เจ้าไปแล้วไม่ใช่เจ้าไปแล้วเจ้าไปแล้วเกี่ยวไม่เกี่ยวกับวันครบรอบเลย
คะแนนคนที่ได้ 12 ถึง 15 คะแนนคือคุณเป็นแฟนที่มีเสน่ห์และน่าดึงดูดใจสุดๆคุณชอบแฟนที่เข้าสังคมได้คุณรักกันแต่งตัวและชอบชวนแฟนไปสร้างโมเมนต์สนุกๆด้วยกันที่สถานที่โรแมนติกหรือดินเนอร์เก๋ๆในร้านที่ตั้งใจทำการบ้านค้นหามาอย่างดี
อ่า อืม อืม
ก็ตรงอยู่นะเราไม่ถึงกับขนาดเป็นอย่างนั้นเนาะ
อ่า อืม
ความโรแมนติกของเสี่ยโบ๊ทเท่ากับ0
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไง
อ้าวจริง
อะไรกัน
ไม่เคยมีโรแมนติกเลยอะ
พี่เคยแล้วที่จะกินข้าวใต้แสงเทียน
แล้วไงอีก
พี่กลัวคอนโดไหม้พี่เลยคิดว่าเอ้ยเราเอาความปลอดภัยของเราก่อนดีไหมเออ
ร้านใต้แสงเทียนมันเป็นร้านอาหารที่โรแมนติก
ล่ะ จริงเหรอ
ไม่ใช่ว่าใต้แสงเทียนที่คอนโด
อ๋อพี่ชอบกิน food court
พี่ชอบกินร้านอาหารข้างทาง
เออ
food street
เออใช่
แบบเพ่งๆแบบ
เออเฮงเพงอ้าวอร่อยอ่ะปะล่ะปลาแบกขนุนทอดอ่ะ
อร่อย
เออเห็นไหม
วันครบรอบของเราไม่เคยมี
อ่า มีดิพี่
ไม่เคยไปไม่เคยพูดว่า
ไป
Happy Anniversary นะเด็กก็คือปีหนึ่งจะได้ดอกไม้
อ่ะเธอบอกว่าดอกไม้ไม่ต้องไปซื้อหรอกพี่มันเปลือง
สองช่อ แต่บางทีมันก็อยากได้อะ
อ่ะอยากได้โอเคเดี๋ยวฉันซื้อดอกมะลิให้เธอปีนี้
ไหว้แม่เหรอ
อ่ะทำไมอ่ะความรบบูชาเออ ทำไมอ่ะ
แล้วพี่ว่าเด็กเป็นคนโรแมนติกไหม
โถไม่เลยเหมือนกันอ่ะ
เด็กว่าเราจะเหมือนกันเกินไปอ่ะ
เออเหมือนกันเกินไปเพราะอะไรแต่ที่พี่ไม่เหมือนหนูอย่างแรกเลยก็คือพี่อาบน้ำเช้าเย็น
เพราะว่า มันไม่ได้มีเขียนไว้ใน3ข้อนี้นะ
อ่ะมันน่าจะมีเขียนนะเรื่องความสะอาดอ่ะ
แค่นี้แหละไม่เล่นกับพี่แล้ว
โอเคอ่ะจบคลิปสักที
คลิป
อาจจะฝากอะไรก่อนจบไหมฝากอะไรก่อนจบไหมจะฝากอะไร
แป๊บนึงเดี๋ยวไปหยิบมาก่อน
ฝากอะไรก่อนจบไหมอ่ะฝากให้จบไปเอาให้สบายใจ
ฝากไอ้เจ้า
อ่ะ
แป๊บนึง ฝากเราอะไรก่อนจบ
เมียมีเมียเหมือนมีลูกคือต้องเลี้ยงลูกอ่ะต้องกล่อมนอนต้องอะไรวันวันหนึ่ง
พูดอะไร
พาเอาไม่มีอะไรหรอก บอกว่าฉันชื่นใจในตัวเธอจังเลย เธอคือที่สุดของฉันเลยในชีวิตฉันละ
ไม่ใช่หรอกเธอจะเผาฉันนะแน่นอน
ไม่ใช่ อ่ะอ่ะอ่ะมาเชิญนะเชิญ
นี่จ้าแต่
นี่ สุดยอดเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งโนหนึ่งโนหนึ่ง โนหนึ่งเลย
ปลอมอ่ะ
อ่ะพอฉันพูดฉัน support เธอฉันหาว่าฉันปลอม
เมื่อกี้มันดูปลอมอ่ะ
อะไรวะ อ่ะเชิญค่ะ
นี่นะคะสิ่งที่เด็กกำลังบอกคือสิ่งนี้เซ
ค่ะ
รั่ม พราวฟ้าสกินแคร์ Anti Dark Spot Serum นะคะนี่จะช่วยเรื่องลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆผิวอักเสบอะไรอย่างเงี้ยคือแนะนำว่าให้ใช้อันนี้เลย1อาทิตย์ก็คือเห็นผลแล้วนะพวกเราเนี่ยของเสียหายไปแล้วอะ
อืม นี่เป็นไงเป็นไง
ที่เขาไปกดสิวมาแล้วทิ้งรอยดำไว้นะคะแบบประมาณแบบเนี่ย1อาทิตย์คือหน้าดีขึ้นมากแล้วก็คือน่าจะฉ่ำ
อ่า อ่า ครับ
glow นะคะ
อืม
แต่ว่ามันต้องใช้คู่กันนะคะกับอันนี้เป็นครีมองุ่นนะคะเป็น Grape Seed Facial Cream
ใช่
ซึ่งคุณสมบัติของเขาจะเป็นธนาคารที่เติมน้ำให้ผิวถ้าทุกคนสังเกตดูผิวหน้าพราวกับเสี่ยโบ๊ทคือจะฉ่ำแล้วก็ฟูมากๆนะคะดูเด็กกว่าอายุปัจจุบันคือพราวอายุ31นะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยถึงเหรอเฮ้ยบ้าน่ะไม่น่าเชื่อนะเนี่ยโอ้โห
นี่ถ้าสมมติใส่
เฮ้ย บ้าไปแล้ว31จริงปะเนี่ย ฉันนึกว่าเธอ11 12
นั่นก็เด็กเกิน
อ๋อเด็กเกินไปเหรอ
เพราะอันนี้เลยนะคะมีไฮยาถึง8ชนิดและก็มีไนซินามายรวมถึงวิตามินต่างๆอีกมากมายนะคะที่ช่วยเติมคอลลาเจนใต้ผิวนะคะจะได้แบบว่าหน้าเด็กตลอดกาลแบบนี้นะคะสั่งซื้อได้ที่ description ด้านล่างเดี๋ยวจะแปะส่วนลดฉ่ำๆไว้ให้เลยนะคะกดซื้อได้ในลิงก์นะจ๊ะ วันนี้ช่วยกันทำมากินดีมากเก่งมากนะ
สบายใจนะสบายใจนะอ่า
เสี่ย โอเค
เอาไปคลิปเนี่ยไป
วันนี้ ลาไปก่อนแล้วนะคะฝาก playlist เด็กกับเสี่ยไว้ด้วยนะกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
ครับผม